ช่องทางหางานช่องทางแรกที่เพื่อนคนไทยเรานิยมใช้ก็คือเป็นเว็บไซต์ที่งานเยอะที่สุดในอเมริกาเลยค่ะ สามารถดูรีวิวเงินเดือนของบริษัทก่อนได้ด้วยนะ และเรามีเวลาในการค้นหางานตามทักษะและประสบการณ์ของเราได้ บริษัทจะติดต่อเรามาโดยตรง เราจะได้งานเกี่ยวกับงานราชการในอเมริกา แล้วก็มีสวัสดิการที่ดีนะ ก็คือบริษัทจะลงงานไว้ในเว็บไซต์ แล้วเราสามารถเข้าไปสมัครได้โดยตรงเลยนะ สวัสดีค่ะทุกคนแอนนะคะ ตอนนี้แอนอยู่ที่อเมริกาเข้ามาด้วยวีซ่า K1 อยู่มาได้ 10 เดือนแล้ว และยังคงทำงานออนไลน์อยู่ที่บ้าน มีเพื่อนๆคนไหนเป็นเหมือนแอนไหมคะว่า ถ้าเราไปอยู่อเมริกาหรือเราเพิ่งมาอยู่อเมริกาแล้วเนี่ยเราจะหางานยังไง และถ้าเราไม่เก่งภาษาอังกฤษเราจะมีช่องทางไหนในการหางาน วันนี้แอร์พาทุกคนมาดูช่องทางหางานที่เพื่อนๆคนไทยเรานิยมใช้เว็บไซต์ในการสมัครงาน รวมถึงเคล็ดลับในการสมัครงานให้ได้งานไวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ช่องทางหางานช่องทางแรกที่เพื่อนคนไทยเรานิยมใช้ก็คือ การสมัครผ่านเว็บไซต์นะคะ เดี๋ยววันนี้แอร์จะพาทุกคนไปดูเว็บไซต์ในการสมัครงานของอเมริกาทั้งหมด 20 เว็บไซต์ด้วยกันนะคะ ช่องทางที่ 2 ก็คือช่องทางการเดินเข้าไปสมัครด้วยตัวเองตามร้านค้านั้นๆเลย เช่นถ้าเราอยากทำงานร้านอาหารแล้วก็เข้าไปสมัครเผลอๆเราก็อาจจะได้งานเลยนะคะ ช่องทางต่อมาก็คือใช้วิธีการสอบถามเพื่อน หรือคนรู้จักที่อยู่ที่อเมริกา ตรงนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่มีเพื่อนอยู่ที่อเมริกา แล้วก็ใช้ connection ในการสอบถาม มีงานที่ไหนให้เราไปสมัครงานบ้างแบบนี้นะคะ ก็อาจจะช่วยได้นะ ช่องทางต่อมาก็คือช่องทางที่เราโพสต์ลงไปในกลุ่ม Facebook นะคะ เช่นกลุ่มคนไทยในอเมริกา คนไทยในรัฐฟลอริดา หรือคนไทยใน LA แบบนี้นะคะ ก็จะมีเพื่อนๆคนไทยหลายคนนะคะที่มาตอบช่องทางสุดท้ายก็คือช่องทางที่เราใช้แอปพลิเคชันให้เป็นประโยชน์นะคะ ก็คือแอป Gig Job นั่นเอง ตรงนี้อาจจะเหมาะสำหรับคนที่กำลังหางานแบบรายวันนะคะ เราก็โหลดแอปเข้ามาสมัครได้เลยนะคะ ตรงนี้อาจจะช่วยได้นะ ต่อไปเรามาดูเว็บไซต์ในการหางานที่อเมริกานะคะ วันนี้แอนนำมาฝากทุกคนทั้งหมด 4 หมวดหมู่หลักๆด้วยกัน รวมทั้งหมด 20 เว็บไซต์ในการหางานในอเมริกานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีหมวดหมู่อะไรบ้าง หมวดหมู่แรกก็คือเว็บไซต์หางานทั่วไปนะคะ อันนี้จะเหมาะสำหรับการสมัครงานทุกสายงานเลยนะคะ ก็คือเว็บไซต์ Indeed นั่นเอง ตรงนี้เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่งานเยอะที่สุดในอเมริกาเลยค่ะ ข้อดีของเว็บไซต์นี้ก็คือมีงานเยอะมาก มีงานให้เราเลือกทุกประเภทเลย แต่ว่าการแข่งขันสูงบางงานถ้าเราสมัครไปแล้วเผลอๆอาจจะไม่มีการตอบกลับ เว็บไซต์ต่อไปก็คือเว็บไซต์ LinkedIn นะคะ ตรงนี้เหมาะสำหรับสายงานออฟฟิศนะคะ เขามีระบบให้บริษัทหาคนสมัครเองด้วยนะคะ แต่เว็บไซต์นี้เนี่ยต้องมีโปรไฟล์ที่ดูเป็นมืออาชีพ แล้วก็ต้องไปอัปเดตข่าวสารข้อมูลตลอดเวลา แอร์จะบอกว่าเว็บไซต์นี้เนี่ยแอร์ก็เคยสมัครไปนะคะ สมัครไปเมื่อ 3 เดือนที่แล้วโดยประมาณสมัครก่อนที่แอดจะได้รวบรวมข้อมูลเว็บไซต์สมัครงานของอเมริกานะคะแอดสมัครไป 3 เดือนแล้วนะคะ แต่ว่าก็คือสมัครทิ้งเลยแล้วก็ไม่ไปอัปเดต ก็เลยไม่มีการติดต่อกลับมานั่นเองนะคะ ตรงนี้แอดแนะนำว่าถ้าใครลองเข้าไปหางานในเว็บไซต์นี้นะคะ ก็เข้าไปอัปเดตข้อมูลของตัวเองเรื่อยๆเลยนะคะ เว็บไซต์ต่อมาก็คือเว็บไซต์ Glassdoor ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเว็บไซต์ที่เหมาะสำหรับการหางาน แล้วก็ดูรีวิวของการทำงานแต่ละบริษัทนะคะ ข้อดีของเว็บไซต์นี้เนี่ยสามารถดูรีวิวเงินเดือนของบริษัทก่อนได้ด้วยนะ แต่ว่าข้อเสียของเขาก็คืองานอาจจะไม่เยอะเท่าเว็บไซต์ Indeed นะคะ ตรงนี้ ทีนี้เรามาดูเว็บไซต์ต่อไปนะคะ ก็คือเว็บไซต์ Monster นั่นเอง เป็นเว็บหางานแบบคลาสสิกเลยนะคะ เว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ที่เก่าแก่ มีความน่าเชื่อถือ แล้วก็มีคนใช้เยอะมากพอสมควร และด้วยความที่เขาเป็นเว็บไซต์ที่เก่าแก่แล้วนะคะ อาจจะไม่ทันสมัยเท่า LinkedIn หรือ Indeed ใน 2 เว็บไซต์ที่แอนเล่ามาเมื่อกี้นะคะ เว็บไซต์ต่อมาก็คือ Simply Hired นะคะ เว็บไซต์นี้เนี่ยจะรวมงานหลากหลายงานจากเว็บไซต์อื่นๆ เข้ามารวมไว้ด้วยกันในเว็บไซต์นี้นะคะ ทีนี้เนี่ยข้อจำกัดของเขาก็คือบางทีถ้าเราคลิกเข้าไปในลิงก์นี้นะคะ เราอาจจะลิงก์ไปที่เว็บไซต์อื่นๆ เว็บไซต์ต้นทางของเว็บไซต์นั้นนะ ซึ่งมันอาจจะแบบต้องลิงก์กันไปลิงก์กันมาแบบนี้อาจจะค่อนข้างงงและสับสนกันพอสมควรนะคะ ต่อไปคือหมวดหมู่ที่ 2 นะคะ เว็บไซต์เหล่านี้จะเหมาะสำหรับคนที่หางานพาร์ทไทม์หรือเหมาะสำหรับคนไม่เก่งภาษาอังกฤษนะคะ เป็นเว็บไซต์ที่หางานได้ง่าย ๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เว็บไซต์แรกของหมวดนี้ก็คือ Snag a Job นะคะ ตรงนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการหางานร้านอาหาร หรือการทำงานร้านค้าปลีกนะคะ ข้อดีของเว็บไซต์นี้ก็คือ มีงานพาร์ทไทม์ให้เราสมัครเยอะมากๆทุกคนแล้วก็สมัครง่ายด้วยนะคะ แต่ข้อจำกัดของเว็บไซต์นี้ก็คืองานส่วนใหญ่ที่อยู่ในเว็บไซต์นี้เนี่ยจะเป็นงานที่มีค่าแรงค่อนข้างต่ำพอสมควรนะคะ เว็บไซต์ต่อมาก็คือ Craigslist นะคะ เว็บไซต์นี้เหมาะสำหรับการหางานพาร์ทไทม์แบบรายวันนะคะ ข้อดีก็คือเราสามารถหางานเป็นครั้งคราว หรือแล้วแต่วันที่เราต้องการทำงานได้ แต่ว่าเว็บไซต์นี้ค่อนข้างมีมิจฉาชีพเยอะมาก เพราะว่าเป็นเว็บไซต์ที่เขาไม่ได้คัดกรองคนเลยนะคะ ใครก็สามารถโพสต์ได้ในเว็บไซต์นี้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปสมัครงานในเว็บไซต์นี้เราก็ต้องระวังพอสมควรนะคะ ต่อไปก็คือเว็บไซต์ Shiftgig นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่เหมาะสำหรับการหางานด้านงานโรงแรม หรืองานบริการนั่นเองนะคะ ข้อดีเหมาะสำหรับการสมัครงานในโรงแรมหรืองานอีเวนต์ต่างๆ แต่ว่าก็มีข้อเสียนะคะ เขาบอกว่าเป็นเว็บไซต์ที่เราจะต้องรอรับงานจากแอปพลิเคชัน และบางทีงานอาจจะไม่ได้มาสม่ำเสมอนะคะ เป็นครั้งคราวนะ เว็บไซต์ต่อมาก็คือ Wonolo นะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่เหมาะสำหรับการสมัครงานรายวัน และเป็นเว็บไซต์ที่สมัครง่ายอีกแล้ว ข้อดีก็คือสมัครแล้วเนี่ยอาจจะได้เริ่มงานเลย แต่งานอาจจะไม่มั่นคงนะคะ เพราะว่ารายได้ขึ้นอยู่กับงานแต่ละงานนั้นนะคะ เว็บไซต์ต่อมาก็คือเว็บไซต์ Quick นะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่เหมาะสำหรับร้านอาหาร บาร์หรือคาเฟ่นะคะ แต่ข้อจำกัดของเว็บไซต์นี้นะคะ เขาบอกว่าจะเน้นรับเฉพาะคนที่มีประสบการณ์ในการทำงานมาก่อนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะไปสมัครเว็บไซต์นี้ก็ลองศึกษาข้อมูลอีกทีแล้วกันนะคะว่าถ้าเราไม่มีประสบการณ์ในการทำงานมาก่อน เขาจะรับไหมไม่แน่นะ เขาอาจจะรับคนที่ยังไม่มีประสบการณ์มาก่อนก็ได้นะคะ หมวดหมู่ต่อมาก็คือหมวดหมู่ที่ 3 แล้วนะคะ เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมการหางานเฉพาะทางนั่นเองนะคะ เว็บไซต์แรกก็คือ We Work Remotely นะคะ เป็นเว็บไซต์หางานออนไลน์ เป็นงานออนไลน์ทำที่ไหนก็ได้ทั่วโลก ทีนี้เนี่ยข้อดีก็คือเป็นงานออนไลน์ล้วนๆ สมัครแล้วอาจจะได้ทำงานเลย ได้ทำงานที่ไหนก็ได้ในโลกนี้ แต่ตรงนี้เนี่ยคู่แข่งเยอะมาก การแข่งขันสูง เพราะว่าเราต้อง fight จากคนทั่วโลกเลยนะคะ แต่ก็นะทุกคนเนาะ ถ้าเราสมัครไปไม่แน่นะ อาจจะ random รับเราเข้าไปทำงานก็ได้นะ ไม่แน่นะ ก็ลองสมัครดูนะคะ เว็บไซต์นี้ เว็บไซต์ต่อมาก็คือ AngelList นะคะ ตรงนี้เนี่ยเหมาะสำหรับใครที่จะสมัครงานสตาร์ทอัพหรืองานเทคโนโลยี แต่ข้อเสียของเว็บไซต์นี้ก็คือเงินเดือนที่เขาประกาศให้อะค่ะ อาจจะต่ำกว่าการที่เรา walk in เข้าไปสมัครในบริษัทนะ ตรงนี้แอนแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนมีโอกาสได้ walk in เข้าไปสมัครในบริษัทก็ไปสมัครงานในบริษัทโดยตรงน่าจะดีกว่านะคะ ตรงนี้ เว็บไซต์ต่อมาก็คือเว็บไซต์ Hired นะคะ เว็บไซต์นี้เหมาะสำหรับใครที่จะสมัครงานด้าน IT หรือการเป็นโปรแกรมเมอร์ ข้อดีของเว็บไซต์นี้ก็คือบริษัทจะติดต่อเรามาโดยตรง จะโทรติดต่อเรามาโดยตรงเลย แต่ข้อจำกัดของเว็บไซต์นี้ก็คือเราจะสมัครได้เฉพาะงานด้าน IT เท่านั้นนะคะ เราไม่สามารถสมัครงานด้านอื่นได้นะ เว็บไซต์ต่อมาก็คือ Media Bistro นะคะ เว็บไซต์นี้จะเหมาะสำหรับงานสายสื่อมวลชน หรืองานสายโซเชียลมีเดีย แต่เขาบอกว่าเว็บไซต์นี้เนี่ยงานมีไม่ค่อยเยอะนะคะ งานให้เลือกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะจำกัดพอสมควร เว็บไซต์ต่อมาก็คือ Behance Job นะคะ เว็บไซต์นี้เหมาะสำหรับใครที่จะสมัครงานดีไซน์หรือกราฟิกนะคะ เหมาะสำหรับสายงานกราฟิกงานออกแบบ แต่ข้อจำกัดก็คือเราต้องมีโปรไฟล์ดีๆ หรือมีผลงานดีๆ ถึงจะได้งานนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้ใครมีผลงานแล้วก็แนบผลงานไปเยอะๆเลย หมวดหมู่ต่อมาก็คือหมวดหมู่ที่ 4 และเป็นหมวดหมู่สุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับการหางานราชการ และหางานในบริษัทใหญ่ๆ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีเว็บไซต์อะไรบ้าง ก็คือเว็บไซต์ UASJOB UASJOB เลยงานในอเมริกา เป็นงานราชการในอเมริกานะคะ เว็บไซต์นี้เนี่ยจะรวมงานราชการในอเมริกา ข้อดีเนี่ยเราจะได้งานเกี่ยวกับงานราชการในอเมริกา แล้วก็มีสวัสดิการที่ดีนะคะ แต่ข้อจำกัดหรือข้อเสียของเว็บไซต์นี้ก็คือเราจะต้องใช้เอกสารเยอะมาก แล้วก็สมัครค่อนข้างยากมาก เอกสารที่ใช้แนบค่อนข้างซับซ้อนเลยนะคะ เว็บไซต์ต่อมาก็คือ Government Job ตรงนี้เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมงานภาครัฐ และงานหน่วยงานในท้องถิ่นนะคะ ข้อจำกัดของเว็บไซต์นี้เนี่ยเขาบอกว่างานบางตำแหน่ง เราจะต้องเป็นพลเมืองสหรัฐเท่านั้นถึงจะสมัครงานได้นะคะ ข้อจำกัดของเว็บไซต์นี้ก็ค่อนข้างโหดเลยทีเดียวนะทุกคนเนาะ เว็บไซต์ต่อมาก็คือ Career Builder เว็บไซต์นี้เนี่ยเหมาะสำหรับใครที่กำลังหางานจากบริษัทยักษ์ใหญ่เลยนะคะ เว็บไซต์นี้จะรวบรวมงานทั้งหมดจากบริษัทยักษ์ใหญ่ในอเมริกามาไว้ในที่นี้ที่เดียวเลยนะคะ แต่ข้อจำกัดก็คือบางงานหรือบางตำแหน่งงานนะคะ เขาไม่ค่อยอัปเดตเว็บไซต์ต่อมาก็คือ ZipRecruiter นะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมงานจากบริษัทโดยตรงเลยเอามาไว้ในที่นี้นะคะ ก็คือบริษัทอะค่ะจะส่งงานลงเว็บไซต์นี้โดยตรงให้เราไปสมัครได้ด้วยตัวเองได้เลยนะคะ แต่ข้อที่ต้องระวังก็คือเราจะต้องกรอกโปรไฟล์ของเราให้ละเอียดเลยนะคะ ในเว็บไซต์นี้ เว็บไซต์ต่อมาก็คือเว็บไซต์สุดท้ายแล้วนะคะ เว็บไซต์สุดท้ายก็คือเว็บไซต์ Dice นั่นเอง เหมาะสำหรับงาน IT เทคโนโลยีและวิศวกรรมนะคะ เป็นเว็บเฉพาะทางงาน IT วิศวกรรม และมีงานให้สมัครเพียบเลยนะคะ แต่ข้อจำกัดของเว็บไซต์นี้ก็คือเขาจะเน้นรับเฉพาะคนที่มีประสบการณ์เท่านั้น ถ้าใครไม่มีประสบการณ์ก็ อย่าเพิ่งท้อนะคะ ทุกคนไม่ใช่ว่าไม่มีประสบการณ์แล้วเขาไม่รับไม่สมัคร ก็ลองสมัครไปก่อนนะคะ ไม่แน่เขาอาจจะรับนะ ถ้าใครมีประสบการณ์แล้วก็แนบเข้าไปเยอะๆเลยนะคะ อาจจะเป็นจุดเด่นให้เขารับเราเข้าทำงานได้นะ ตรงนี้แอคขอแถมอีกนิดนึงนะคะ การที่เราจะสมัครงานออนไลน์ หรือผ่านเว็บไซต์ออนไลน์เนี่ยอาจจะมีข้อดีและข้อจำกัดอยู่นิดนึงนะคะ ข้อดีก็คือสมัครง่ายไม่ต้องเดินทาง มีงานให้เลือกเยอะ สามารถดูรีวิวบริษัทก่อนได้ และเรามีเวลาในการค้นหางานตามทักษะและประสบการณ์ของเราได้ แต่ข้อเสียก็คือการแข่งขันสูง เพราะว่าใครๆก็อยากสมัครงานผ่านออนไลน์ บางงานอาจจะต้องรอนานกว่าที่เราจะได้เรียกสัมภาษณ์ ไม่เหมือนที่เรา walk in เข้าไปนายจ้างเห็นเราได้คุยกันมีโอกาสได้นัดสัมภาษณ์เงี้ยอาจจะได้งานเร็วกว่า บางงานหรือบางเว็บไซต์อาจจะมีมิจฉาชีพเข้ามาแฝงตัวในนั้น ถ้าใครสมัครแล้วเราจะต้องจ่ายเงินค่าสมัครเท่านั้นเท่านี้อย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นมาในรูปแบบมิจฉาชีพได้นะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการสมัครงานให้ได้งานเร็วกันนะคะ ขั้นแรกเลยเรซูเม่สำคัญมาก เราจะต้องปรับคำของเรซูเม่ค่ะ ให้ตรงกับสายงานที่เราจะสมัคร ดูคำที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งงานที่เราสมัครให้ดีนะคะ ก่อนที่เราจะยื่นใบสมัคร วิธีที่ 2 ก็คือสมัครงานห้ามสมัครเว็บไซต์เดียว หรือห้ามสมัครงานตำแหน่งเดียว ให้เราสมัครหลาย ๆ เว็บไซต์หลาย ๆ ตำแหน่งลองดูนะคะ อาจจะเป็นตำแหน่งที่เราถนัดและอาจจะถนัดบ้างเล็กน้อยแบบนี้นะคะ เพื่อให้มีโอกาสในการได้งานมากขึ้นนะ และต่อมาก็คือถ้าเป็นงานร้านอาหารไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารไทยร้านอาหารเอเชียแบบนี้ค่ะ ให้เราลองเข้าไปถามเจ้าของร้านที่ร้านได้เลย หรือเข้าไปติดต่อที่ร้านได้เลย โอกาสในการที่จะได้งานสูงกว่า วิธีสุดท้ายก็คือถ้าเราสมัครงานทางออนไลน์อะค่ะ เราก็ต้องทำโปรไฟล์ให้ดูน่าเชื่อถือ ให้ดูดีให้มากที่สุด แล้วก็ต้องแนบผลงานให้ได้มากที่สุดเลยนะคะ ถ้าเราไม่มีผลงานแล้วก็โปรไฟล์ไม่มีความน่าเชื่อถือ โอกาสที่จะได้งานก็มีน้อยมากๆเลยนะคะเนาะสำหรับช่องทางหางานในอเมริกา เว็บไซต์ในการหางานอเมริกา และวิธีสมัครงานให้ได้งานเร็วที่แอนนำมาฝากทุกคนก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีเว็บไซต์อื่นๆ หรือมีช่องทางอื่นๆที่ทำให้ได้งานเร็วก็เอามาแบ่งปันกันได้นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะคะ จะมาแชร์เรื่องราวชีวิตในอเมริกา การหางานในอเมริกาให้ทุกคนได้ฟังอีกค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย